สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับส่งงานซ่อมนะครับ เจ้า Max Sky ตัวนี้น่าจะ สองพัน วัตต์นะครับรู้สึกว่าจะเป็นรุ่น สองพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็ <coughs> เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับก็ ก็หลายวันพอสมควรนะครับตัวนี้บอร์ด control มีปัญหานะครับก็แก้เพิ่งจะแก้จบนะครับตอนนี้ก็ warm test warm load อยู่แค่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับก็เลี้ยง load ไปสักพักนะครับก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ต่อด้วยการลาก load ยาวๆสักประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ต่อเนื่องนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นระบบจอ charger แยกนี่เห็นไหม เขาจะแยกจอมาอิสระเลยนะครับระหว่างอันนี้ก็ เป็น control ในส่วนของ Inverter นะครับ จอด้านล่างก็ control ในส่วนของ เอ็ม พี พี ที นะครับปรับแรงดันปรับกระแสต่างๆนะครับก็จะสามารถปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับเดิมทีรุ่นก่อนๆนะครับมีจอเดียวมันปรับอะไรไม่ได้เยอะนะครับก็อัปเกรดพัฒนาขึ้นเป็น ระบบสองหน้าจอนะครับก็จะปรับได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้า Max Sky นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของแบรนด์คนไทยนะครับนะมี ศูนย์บัญชาการอยู่ประเทศไทยนะครับหรือว่ามี ไม่ใช่โรงงานนะนะครับก็มีเขาเรียกอะไรเออโกดังนะครับนะมีบริษัทมีโกดังอยู่ในประเทศไทยนะครับก็โดยปกติถ้าอยู่ในเงื่อนไขการประกันนะครับเขาก็จะรับเคลมรับประกันให้เปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้า หมดประกันแล้วก็อ่ะส่งมาซ่อมที่ผมหรือว่าจะส่งไปซ่อมที่เอา แม็กสกายก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะไส้ในก็ขออนุญาตไม่ถ่ายอะไรให้ดูมากก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว จะมีปัญหากับเจ้าของ แบรนด์เขานะครับหาว่าเราเปิดเผยข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ นี่หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ ชาร์จเจอร์ก็ไม่ได้เสียอะไรนะตัวนี้นะครับเสียแค่ชุดโมดูล power แล้วก็บอร์ด control ด้านบนนะครับมาโมดูล power นะครับโมดูล MOSFET นะครับก็ระเบิดตุ้มตามตามระเบียบนะครับก็ไปทั้งแถบเลยนะครับถามแล้วนะครับลูกค้าแจ้งว่าน่าจะเป็นการต่อไฟย้อนนะครับต่อไฟ ย้อนเข้า output ของ Inverter นะครับทำให้ MOSFET ไปทั้งแถบเลยนะครับก็มรณภาพเรียบร้อยตามเคยนะครับ ก็ตัวใหญ่ดีนะครับ สองพัน วัตต์แต่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับตอนแรกก็นึกว่า สามพัน นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นระบบ ห้าพัน หรือ หกพัน วัตต์นะครับมันจะอ้วนกว่านี้อีกนิดนึงนะครับใหญ่กว่านี้ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับก็ออกแบบมาได้ใหญ่ดีนะครับมันก็จะทำให้อากาศด้านในมันไม่แออัดนะครับทำให้การระบายความร้อนได้ดีนะครับก็จะทนทานหน่อยนึงนะครับแต่ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับถือว่าใหญ่มากนะ อ่าไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับรีวิวหน่อยละกันนะครับนี่ด้านใต้เขาก็จะมีแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นขั้ว พี วี input นะครับเขาไม่ใช้แบบ terminal แล้วนะครับใช้เป็นแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ นะครับชนิดที่ว่าเดินมาจากแผงก็ต่อสายมาหน่อยนึงก็เสียบเข้าโดยตรงได้เลยนะครับแล้วก็จะมีต่อมาเลยแล้วกันนะครับ Over Current Protection นะครับตัวนี้น่าจะ Protection ฝั่ง เอ ซี Input นะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ Thermostat หรือเปล่านะครับเวลา เอ ซี มันกระแสสูงเกินหรือว่ามีอะไรช็อตมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับถ้าเราเคลียร์วงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กด Reset เข้าไปมันก็จะทำงานได้ต่อนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น พี วี Switch นี่เห็นไหมเขามีเบรกเกอร์ พี วี ให้เลยนะครับก็ดีนะนะครับมีเบรกเกอร์ พี วี ให้พร้อมนะครับอันนี้เป็นแบตสวิตช์นะครับอันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ นะรุ่น สองพัน วัตต์นะครับกระแสอาจจะไม่ได้กินอะไรเยอะแยะมากมายนะครับในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็สามารถใส่ตัวนี้มาได้นะครับ ดี ซี ดี หกสิบสาม นะครับน่าจะเป็นรุ่น หกสิบสาม แอมป์แหละนะครับ ไม่รู้จริงๆว่าเบรกเกอร์พวกนี้นะครับมันรับกระแสได้เท่าไหร่ นะก็ถ้าเขาใส่มาก็น่าจะเขาก็น่าจะคำนวณกระแสแล้วว่ามันรับได้นะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าอ่าเขาเรียกอะไร terminal ขั้วต่อแบตแบบชนิดกระแสสูงนะครับแบบคันน็อตแบบนี้ดีเลยนะครับแล้วก็จะมีฝาครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับค่อนข้างที่จะมั่นคง ถาวรนะครับ นี่ก็เป็นพัดลมระบายนะครับดูจากสถานการณ์ขีบพัดลมที่ขึ้นสนิมขนาดนี้ก็น่าจะใช้งานมา หลายปีนะครับ จุดนี้มี เอ ซี output ออกด้วยนะครับสามารถเอาไปเสียบโหลดอะไรที่เล็กๆน้อยๆในการใช้งานนะครับแต่ถ้าจะใช้จริง นะครับเขาก็จะมีจุดตรงนี้ให้นะครับเห็นไหม เอ ซี output มันจะเป็น terminal สำหรับขันน็อตยึดสายเข้าหางปลานะครับถ้าจะเดินเข้าระบบก็ต่อออกจากจุดนี้ดีกว่านะครับส่วนตรงนี้ก็ให้เป็นปลั๊กซ่อมบำรุงเอานะครับ เอ ซี input ด้วยนะครับเป็นระบบไฮบริดนะตัวนี้มี เอ ซี input นะครับ นี่นะมีกาว เอ็น แอล นะครับขั้วมาตรฐานนะใช้แบบขันสกรูยึดน็อต ยึดหางปลานะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับมันจะมี terminal ต่างๆไว้แค่ด้านล่างตรงนี้แค่นั้นเองนะครับด้านล่างด้านข้างก็จะโฟแบบนี้นะ นี่นะครับก็จะมีฝาปิดอยู่นะครับด้านบนไม่มีอะไรอย่างที่บอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Max Sky ตัวนี้นะครับก็นะเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อก็ถ้าใคร สู้ราคาได้นิดนึงนะครับเขาจะมีบวกประกันมาด้วยนะครับราคาก็อาจจะ ฉีกหนีชาวบ้านขึ้นมานิดหน่อยแต่นะครับมีประกันเราก็จะอุ่นใจเหมือนซื้อรถแถมประกันชั้นหนึ่งนะครับอาจจะราคาสูงแต่ เขามีศูนย์ในไทยสามารถ service ได้นะครับ นะมันก็ อาจจะปลอดภัยกว่าเครื่อง จีนที่นำเข้าเองนะครับถ้าเครื่องจีนนำเข้าเองเวลาเสียมายากที่จะมีประกงประกันนะครับก็ต้องส่งช่างอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้ก็อย่างที่บอกมีบริษัทในไทยก็สามารถส่งเคลมส่งอะไรเขาได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ มีค่าโฆษณาอะไรกับแบรนด์เขานะครับก็แนะนำนะครับเห็นว่าเป็นแบรนด์ในไทยนะครับก็อยากจะแนะนำให้ใช้แบรนด์ไทยนะครับ เจ้า Max Sky นะครับโซล่านะ ของพี่ตีนี่เองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ